หลังจากการรอคอยอันยาวนาน ประชาชนคนไทยก็ได้มีโอกาสเฉลิมฉลองพระราชพิธีสำคัญสองพิธี คือพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสในวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 และพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ 5 พฤษภาคม ยังความปลื้มปีติแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ประเทศไทยได้มีพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีโดยสมบูรณ์แล้ว เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2497 เกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ขึ้นที่ตลาดบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี และในวันที่ 13 กันยายน รถยนต์คันหนึ่งแล่นออกจากสวนจิตรลดาแต่ลำพัง มุ่งหน้าสู่สถานที่เกิดเหตุ พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีของคนไทย เสด็จออกเยี่ยมราษฎรที่ประสบภัยเป็นครั้งแรกในรัชกาล สิ่งที่ชาวบ้านโป่งได้รับพระราชทานมิใช่แค่สิ่งของหรือเงินทองเท่านั้น แต่ที่มีมูลค่าหาเปรียบมิได้ คือน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงเห็นทุกข์ของประชาชนเป็นดั่งทุกข์ของพระองค์เอง ในต้นฤดูหนาวพุทธศักราช 2498 ด้วยพระราชปณิธานที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงเริ่มเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานเป็นภาคแรกของประเทศไทย